มาเรียนออนไลน์วิชาภาษาไทย เรื่องการอ่านออกเสียงคำสระเอือ กับครูหมิวกันนะคะ ในวันนี้ครูหมิวจะพาเด็กๆมาทำความรู้จักกับสระตัวใหม่กันค่ะ นั่นก็คือสระเอือ และก่อนที่เราจะไปทำใบงานพร้อมกัน วันนี้คุณครูหมิวมีเพลงมาฝากอีกแล้วค่ะ ไปทำความรู้จักกับสระเอือกับเพลงนี้พร้อมๆกันเลยนะคะ ไปกันเลยค่ะ
เออืออ เออืออ รวมเรียกสระเอือ เอือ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 นะเอือเฮเออืออ เออืออ รวมเรียกสระเอือ เอือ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  เอนั้นเดินนำหน้า อือนั้นมาข้างบน ออขอตามด้วยคน สุขเหลือล้นไปกันสามเกลอ เออืออ เออืออ รวมเรียกสระเอือ เอือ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 
และก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเพลงสระเอือ เด็กๆรู้จักสระเอือมากขึ้นหรือเปล่าเอ่ยสระเอือจะประกอบด้วยสระ3ตัว นั่นก็คือสระเอ สระอือ และออ่างค่ะ ต่อไปเด็กๆมาฝึกออกเสียงสระเอือตามใบงาน พร้อมกับครูหมิวได้เลยนะคะ คำที่หนึ่งเรือ รอเอือเรือ คำที่สองเจือ จอเอือเจือ คำที่สามเสือ สอเอือเสือ คำที่สี่เขือ ขอเอือเขือ คำที่ห้าเบื่อ บอเอือเบื่อไม้เอกเบื่อ คำที่หกเชื่อ ชอเอือเชื่อไม้เอกเชื่อ คำที่เจ็ด เพื่อ พอเอือเพื่อไม้เอกเพื่อ คำที่แปด เสื้อ สอเอือเสือไม้โทเสื้อ คำที่เก้า เจอเสือ จอเออเจอ สอเอือเสือ เจอเสือ คำที่10เรือใบ รอเอือเรือ บอไอใบ เรือใบ คำที่11ไม่เบื่อ มอไอไม่ไม้เอกไม่ บอเอือเบื่อไม้เอกเบื่อ ไม่เบื่อ คำที่12เชื่อถือ ชอเอือเชื่อไม้เอกเชื่อ ถออือถือ เชื่อถือ คำที่13เสื้อสีฟ้า สอเอือเสือไม้โทเสื้อ สออีสี ฟออาฟาไม้โทฟ้า เสื้อสีฟ้า คำที่14มีเรือใบ มออีมี รอเอือเรือ บอไอใบ มีเรือใบ และคำที่15ไม่เชื่อถือ มอไอไม่ไม้เอกไม่ ชอเอือเชื่อไม้เอกเชื่อ ถออือถือ ไม่เชื่อถือ เป็นอย่างไรบ้างคะนักเรียน การอ่านคำสระเอือในวันนี้ไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะคะ เพียงแค่เด็กๆฝึกอ่านคำบ่อยๆ เด็กๆก็จะอ่านเก่งขึ้นเรื่อยๆค่ะ ใครที่อ่านเก่งแล้วอยากจะอ่านให้เพื่อนๆและคุณครูฟัง ก็สามารถส่งมาได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูหมิวขอขอบคุณค่ะ